สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ off road camping cooking lifestyle วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ประมาณสองโมงครึ่ง มาแวะที่ตลาดนัด วังพงนะครับ พอดีมาปุ๊บ เห็นนี่ครับ สหาย สหายเก่าของเอ่อ ลุงใหญ่ ลุงใหญ่ไม่แน่ออนทัวร์นะครับ คือเป็นเพื่อนสนิทกันเลย นะครับเดี๋ยวไปคุยกับ พี่เบิ้มกันพี่เบิ้ม Land Rover อ่า Land Rover อ่าช่วงสั้นด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ มาแล้วโอ้โหฝนตกมาพอดีเลย สวัสดีครับพี่
ไม่เลยมาหลายวันนี่มึงไม่เจอ
มากับฝนเลย <laughs> นานๆไม่เจอที
อะไรนะชื่อชื่ออะไรนะลืมนะ
ฮะ
พายุอะไรนะ อีอีล็อกเลย
ไม่ใช่
ชื่ออะไร
อะไรนะฮูฮูอันโนอัน
เอออีแมงเข้าหลายวันเลยแม่
โนอัน เซ็งเลยนะ
หลายวันทั้งวันเลยฮะ
เออ ได้ไหมได้ไหมได้ลงไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ลงเลยโอ้โห
วิ่งไปแล้ววิ่งกลับ
พี่เบิ้มนี่จะ นัดใหญ่วัน
นี่ก็ยังไม่ยอมหยุดนะเนี่ย
วันเสาร์นะครับวันเสาร์วันเสาร์ที่หน้าอำเภอ กับวันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์ที่เนี่ยครับวัดวังพง แก ติดล่มอยู่แป๊บเดียวมาอีกแล้วครับฝน มาอีกแล้วฝน เนี่ยครับรถแกคันนี้นะครับโหสุดยอดเลยครับ เป็นสัญลักษณ์เลยนะนี่ โห ฝนตก อย่าลุยฝนดูครับเนี่ยฮะรถแก สวยนะครับ เนี่ยเห็นแต่งอย่างนี้นี่สุดยอดนะขอบอก นี่ฮะ ถ่าย ถ่ายตอนฝนตกเลยนี่ อยากเจอ พี่เบิ้มนี่ก็มา นัด วันเสาร์หน้าอำเภอนะครับหรือว่าห้างโลตัสปราณบุรีนะครับมาได้เลยนะครับเจอ มีเสื้อผ้าสวยๆกางเกงสวยๆเยอะเลยนะครับ มาดูภายใน นะครับ ยอดนะ ภายใน เก่านะครับ เลยเอาลงไม่ได้เลย เสร็จเลย จบเลย กลางร่มแป๊บเดียว ฝนมาเลย หมดกัน
ร้านเคฟมันได้อะ
ฮะ
ร้านเคฟก็ขายดีเลยเนี่ย
เออ โอ้ แย่เลยเสร็จเลย อีกหลายวันแหละพอจะพอจะหมด
เออนั่นเลยว่างั้นเลย ของไม่เต้องมีเยอะแยะเลย